โดนแน่หกศูนย์มึงโดนแน่มึงโดนแน่ มึงเรียนไม่เชื่องนะฮะ
ครับพี่ชายใหญ่
ตอนแรกมึงก็อยู่กับกูไง แต่พอมึงแปรพักเนี่ยโอเคไอ้เหี้ยคนเรามันคบไม่ได้ไงครั้งแรกอะก็มันจำเว้ย
ไม่ไม่จริงพี่ไม่จริงผม
โอเคไอ้เหี้ย
อยากให้
เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยคนเรามันวันมิตรภาพมันแค่ครั้งเดียวเว้ยมึงดูดิไอ้เหี้ยมันหักหลังเราดังก๊อกเลยอะเมื่อกี้
ดังก๊อกเสร็จแม่งล่อเราด้วย
เออไอ้เหี้ยแม่ง
ไม่ จริงเหรอพี่
แม่งลากกูด้วยไอ้เหี้ยกูจำได้รถมันอะ
ไม่จริงครับพี่มีตั้งหลายคันพี่รถแบบผมอ่ะ
เดี๋ยวกูจะใส่ผ้าใบชุบน้ำเตะ
ตอนนี้ตัวล่าเลยมาเชแดงเนี่ย
พี่มันมันต่อยผมตายด้วยไอ้เหี้ยมันต่อยผมตายที่ตีลิงไอ้แก๊งเนี่ยต่อยผมตายด้วย
แดงสนับ
ไหนอะเซตใหญ่
หืมแทงผมทำไมครับวันนั้นคุณทำร้ายผมทำไม
ครับ
คุณทำร้ายผมทำไมครับ
ไม่ได้ทำไปทำตอนไหน
คุณทำครับ ตอนที่คุณอยู่กับทีซีคุณทำผมเนี่ยคุณด้วยคุณสองคนเลย
ไม่ได้ทำครับตกปลา
หนุ่มฮกซุนครับ
ใช่ครับคุณเนี่ยแหละสองคนเลยผมจำได้
ผม
ไม่ไม่ใช่
ผม จำได้ครับ
คุณชื่อเจแจ้ใช่ไหมคุณชื่อเจแจ้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อีกคนชื่อลำดวนใช่ไหม
เจแจ้ฮกซุนอ่ะ
คุณลำดวนเราไม่เคยมีปัญหาอะไรกันแล้วคุณมาแทงผมทำไม
คุณจำผิดคนแล้วแหละ
อ่าโอเคครับ
คุณละมุน
คุณใช่ไหมครับ
พี่ชื่อละมุนเหรอ
แย้มสี ใช่ใช่ไหม
แจ่มใสคนเนี้ยผมจำได้แจ็ค
จริงเพื่อนผมจำได้แม่นนะจริงเวลาใครแทงเราเราจำแม่นเว้ย
จำแม่นแค่นั้น ไหนปากบอกไม่ทำจะเดินงานให้เราสุดท้ายเอ๊ะ
เออ
กูเป็นลูกเลย
ตีผมเหมือนลูกไม่มีพ่อมีแม่เลยอะ
เออ
ตีผมเหมือนเด็กกำพร้าเลยอะเกินไปป่ะครับ
ไม่ได้ทำผิดคนแล้ว
คุณจะบอกว่าคุณไม่ทำไม่ได้แต่บูธคุณอะเดินไต่อย่างเดียวเลยหกเจ็ดโมงยังอยู่อะ
อืม มีแฟนนะครับ เอาตรงๆอะ
มีแล้วครับมีแล้ว
โอเค
โอ้ป่ะป่ะป่ะ
เสียเวลาคุยตั้งนาน
เอาเพนเอดีไปหมดยังอะ เพน
นี่นี่เดี๋ยวเราเช็คบิลเหมือนกัน เดี๋ยวไปพร้อมฮกซุนเลย เดี๋ยวโดนเหมือนกันเนี่ยแวร์แลนอะไรเนี่ย วาเลนอะไรเนี่ย
อ่ามาเลน
โดนเหมือนกัน เดี๋ยวโดนเหมือนกัน เดี๋ยวโดนน้อย
อยู่อยู่เขาอยู่
เดี๋ยวโดนเนาะ
ทุกอย่าง
เบลเดอร์เบลเดอร์เบลได้เบลเดอร์
อยู่ในเหตุการณ์ทุก
เดี๋ยวโดนน้อย กระทงกระถินอะไรเงี้ย กระทงกระถินจะไปหาอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะมีกระทงกระถินไปหาเรียกพระป่าซองใหญ่น้อย เห็นว่ามีตังค์เยอะไงคนเนี้ยประมูลรถสองร้อยล้านสามร้อยล้านเงี้ย
ไม่มีเลยนะ
เดี๋ยวขอเป็นเจ้าภาพหน่อยนะงานหนึ่ง
บ้านน่าจะเลือกทำเลไว้แล้วมั้ง
เออกูเลือกแล้วไอ้เหี้ย
เลือกแล้วรอจิ้มเลย
รออยู่รออยู่
ก็ให้มีบ้านกันก่อนโถ
ได้ได้อยู่แล้วรอได้อยู่แล้ว เดี๋ยวไปทั้งคู่ฮกซุนกับวาเลนเนี่ยมาคู่เลยเนี่ย